สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วแม่หมูมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสหยุดร้านนะคะ วันนี้แม่หมูจะไปงานสีดำงานสีดำของพี่สาวแท้ๆของพ่อหมูนะคะ แม่หมูก็เข้ามาในบ้านนะคะ วันนี้ปิดร้านมีโอกาสได้เข้ามาในบ้านพอดีระหว่างรอพ่อกับแม่แต่งตัว เพื่อจะไปงานพร้อมกันนะคะ แม่หมูก็มีโอกาสได้แวบเข้ามาหาอาจารย์ในตำนานนะคะ คุณผู้ชมคะอาจารย์75ค่ะ คุณผู้ชมคะอาจารย์ในตำนานนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่หมูจะพาเข้าไปหาอาจารย์นะคะ อันนี้คือทางเข้าไปบ้านของอาจารย์นะคะ ค่อนข้างจะอยู่ลึกนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมคะแต่ดูค่ะ คุณผู้ชมคะพายุโนอึนค่ะ โนอึนทำแม่หมูหาทางไปบ้านอาจารย์แทบไม่ถูกเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวบ้านอาจารย์อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวแม่หมูจะพาคุณผู้ชมเข้าไปพบกับอาจารย์ค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ในคลิปที่แล้วบอกว่างวดนี้อาจารย์ได้ไม่เยอะนะคะ ได้แค่ไม่กี่ตัวค่ะ คุณผู้ชมคะไม่อยากให้คุณผู้ชมรอนานค่ะ แม่หมูก็รีบนะคะ มีโอกาสก็รีบเข้ามาหาอาจารย์เลยค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนะคะ คุณผู้ชม แป๊บหนึ่งป้าดงัวผู้ใดคืองามแท้อย่านะอย่านะ เธออย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันกลัวเธออยู่นะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าไปหาอาจารย์กันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม เข้าไปหาอาจารย์เลยนะคะ มาถึงบ้านอาจารย์เรียบร้อยสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับตาครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตาสวัสดีครับแม่หมูตกครกครับ มา หาตาอาจารย์ในตำนาน75ครับ อาจารย์ในตำนาน
อาจารย์ 75ตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมค่ะมาถึงแล้วนะคะ บ้านอาจารย์พอดี อาจารย์กินข้าวแล้วบ่กินแล้ว <laughs> กินแล้วโอ้ยเนาะ
กินดูแล้วอย่ากินดูหลาย <laughs> เพราะ
<laughs>
ว่า
ปั่นกินแล้ว
บ่
ตาว่าบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานหยุดกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินแต่แลงทีเดียวก็นอน
กินข้าวแล้วเลยไปอาบน้ำ
กินข้าวอาบน้ำมาแล้วแต่ว่ามีคนถามหาหลายว่าไปตามตาให้แหน่เด้อตาอาจารย์ในตำนานว่าซั่นก็เลยแวะมามื้อนี้สิไปธุระพร้อมเลยแวะเข้ามาหาตา
บ่ เด้ สิไปอั่น
อ๋อ
สิเข้าไปงาน
นะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ศพเอื้อยเพิ่น
งานขาวดำเพิ่นก็เลยแวะคุยกับตา
ถ้า เอื้อยเพิ่นแหม
ที่
นั่นล่ะ
เอื้อยแท้ๆเลย
ก็เลย ก็เลยแวะมาคุยกับตาก่อนว่าเป็นจังไดงวดที่แล้วมันก็เข้าตัวงวดนี้ให้โชคให้หมานให้ลาภให้ก้อย
เขียนหลายตัว
ก็สิได้หาข้าวเหนียวคนตัว
หลายตัว
หลายตัวบ่
มันหลายตัวโหดว่าหัน
บ่รอบนี้บ่หลายตัวบ่
ปกติมันสิมีแบบ
มีเท่านี้
จะกลับเอา
อ๋อเรากลับเอา
ครับเอาเนาะ
แต่ว่าเที่ยวนี้
เด็ดๆเลยบ่พ่อลุง
เด็ดแม่นบ่
มันมักของสันเด้อ
บ่
เอาจังซี่พอละ บอกท่านผู้ชมแฟนคลับโลดว่า
คิดว่าผู้ศูนย์นี่มา
ได้ตัวใด
อ๋อผู้ใดล่ะ
เอาเจ๋งๆ
อันเสื้ออันตำใส่ทุกอย่างครับ100
80 81
ตำใจซื้อย่างหน่อยหนึง
ตัวใดเกาะตัวใดเกาะ
80กับ81
80กับ81ซื้อบ่ต้องกลับบ่พอ
เอาอัน
คิดว่าแต่สิกลับไปอยู่
ตัว เอาปากกามานำบ่
80กับ81เนาะเดี๋ยวขอได้คุยกับอันแอดแม่หมูไปก่อนเด้อ
เอาไปหยัง
เอาปากกามาเขียนให้ท่านผู้ชมเห็นตัวชัดๆเพราะว่า
อ๋อ
ใส่ละปากกา
ฟุกมีปากกาบ่ฟุก
เขารอขอปากกาได้เขารอ
เดี๋ยวมาให้
อ๋อค่ะรบกวนอาจารย์อันลืมค่ะคุณผู้ชมพอดีวันนี้นะคะแม่หมู ว่าจะเข้าไปงานสีดำนะคะเป็นงานของพี่สาวพ่อหมูนะคะ
ใส่ของไม้เลยที
พอดี เข้ามา
ลูกสาวก็ต้องใส่ของไม้เลย
รอพ่อกับแม่อยู่พ่อกับแม่ยังไม่พร้อมก็เลยมีโอกาสได้
ยังไงอยู่บอก ไปบ้าน
เข้ามา คุยกับอาจารย์ในตำนานนะคะคุณผู้ชมคะตามคำเรียกร้องนะคะแม่หมูจัดให้แล้วนะคะใครที่อยากฟังอยากชม
ยามไหนยามไหนบอกข่าวเด้อ
ตัวเด็ดๆของอาจารย์นะคะงวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะ งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลย75ของอาจารย์นะคะแต่อาจารย์บอกว่างวดที่แล้วมีหลายคู่มีหลายคู่งวดนี้อาจารย์จะตัดให้เหลือแค่ไม่กี่คู่นะคะคุณผู้ชมคะอีกนิดเดียวค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์กำลังหา กระดาษกับปากกาอยู่นะคะเพื่อจะได้ให้คุณผู้ชมเห็นตัวเลขชัดๆนะคะคุณผู้ชมคะรอแป๊บนึง
เอาบ่เงินตัวกระดาษ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับไอ้พ่อหมู ให้ตาเฮ็ดออกมาให้ระบอกมากมันอันพ่อหมูเสียให้เนาะคือมันเป็นเลขพวกนี้ครับคือ มันเป็นแนวทางสำหรับในการเสี่ยงโชค
มันหมดมันหมดมันหมด
สนับสนุนให้เล่นหวยรัฐบาลอย่างเดียวนะครับผม คือเป็นการเสี่ยงโชคครับผมก็สิมีทั้งเทิงกับทั้งใต้เอากันแบบอีสานบ้านเฮา คือเลข3ตัวท้ายหัวท้ายและ ก็เลข2ตัวนะครับเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะอาจารย์ในตำนาน
เอาหมดดิ
ครับ
ส่องค่ะคุณผู้ชมคะส่องส่องส่อง
เดี๋ยวพอหมูซึ่งสีเฮ็ดออกมาให้ตัวใหญ่กว่าเก่าครับผม
มันสิมีจั่งซี้คันหกคันแปดตัวมันเป็นจั่งซี้
เนาะครับผม
แต่ว่า
เลข 8ตัวเนาะ
บ่เอาซุมนี้เอาแต่นี้
เอา
เอาตัวใดวง
บน เด่นเด่นนะครับเดี๋ยวผมทำเด่นให้
อืม
อาจารย์บอกเด่นเนาะ
อืม
อันนี้เด่นเลยครับผมเด่น
อืมอืมนั่นล่ะนั่นล่ะ
นี่บ่
เท่านั้น
มีเท่านี้บ่
เป็นรอง
ครับผมนี่เด่นนะครับอันนี้น่าจะเป็นรองสำหรับ
เออ
ถ้าใครชอบมวยรองนะครับยก4ยก 5ยก4ยก5จะเป็นมวยรองตัวนี้
รอง บ่ออกจักเที่ย
บ่
ตัวนี้บ่ออกจักเที่ย
ครับ
บ่เอาเราก็บ่เอาแล้วเนาะ
ครับผม นี่ของอาจารย์บอกนะครับ
นั่นล่ะมีเท่านั้นล่ะ
คือ
หมด
เด่น80 81 30 31ถ้ารองก็85
อืม
86 35 36ครับผมคือเป็นแนวทางครับชอบตัวไหนรักตัวไหนเราก็จับใส่คู่หรือว่าจับเข้าไปได้เลยแยกออกมาถ้าชอบ80ก็เล่น80ชอบ 81ก็เล่นแล้วแต่
อ่า มักตัวใด มักตัวใดก็เล่นเอา
ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผม ว่าอาจารย์เพิ่นเด็ดเพิ่นบอกให้ซื้อเลยตัว4ตัวบนนี่ครับถามบ่มาว่าฟันข้อแม่หมูครับเมื่องวดนี้เพราะว่าเอาข้อเป็นประกัน
<laughs> ว่าล่ะอย่าไปประกันนี่
ครับผม พ่อหมูนี่บ่ประกันข้อนะครับพ่อหมูว่าต้องตำสมต่ออยู่ แม่หมูนี่บ่มีปัญหาครับผม อันนี้เป็นแนวทางนะครับเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่ ติดตามของ YouTube ร้านส้มตำแม่หมูตกโคกครับสำหรับแฟนคลับทุกคนครับผมก็มาตามคำเรียบร้องนะครับเนาะ ให้พ่อเพิ่นบอกให้เป็นตัวเลขออกมาครับผมก็สิบ่ได้บอกว่าล่างคือบนนะครับเพราะเพิ่นว่าซื้อได้เบิดเลยอยู่นี่ครับผม
บ่ ทั้งบนทั้งล่าง
อันเป็นแนวทางครับผมว่า
ควบเลย
เออ
สำหรับเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลนะครับเนาะเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับผม
บนล่าง
ไม่มีบนไม่มีล่างออกได้ทุกที่เพิ่นว่าครับ
ไม่
4ตัว
เน้นบนนะคะเน้นการเสี่ยง
นะครับ
บ่เน้น
ค่ะเน้นการเสี่ยงโชค
ครับผม
กับรัฐบาลลอตเตอรี่แค่นั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
เราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ นี่ครับของอาจารย์ในตำนานของงวดที่แล้วครับ
อาจารย์ในตำนาน
คือ อันนี้ของงวดวันที่1
แต่ว่ามัน40
ตุลาคม
อืมอืมนั่นล่ะ
63
เออ
ครับผม งวดนี้ครับผม
ค่ะใครที่รักที่ชอบอาจารย์ในตำนานนะคะคุณผู้ชมคะแม่หมูมาตามให้แล้วนะคะ
อืม
ตามนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะ มี
มักตัวใดชอบตัวใดก็เอาเลย
80 ค่ะอาจารย์บอกว่าชอบตัวไหนรักตัวไหน
ครับ
ชอบตัวไหนจัดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ80 81 30 31แค่นั้นแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดิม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 ก็มีสี่อันนี่ล่ะ
ครับผมถ้าเขางวดนี้ครับเต็มๆของอาจารย์เนาะของพอเพิ่น
เดิมเดิมมีสี่อัน
<coughs> ผมจะพ่อมาเปิดบ้านเยี่ยมชมคือดาราอีกแล้ว <laughs> เปิดบ้านอาจารย์เยี่ยมชมอาจารย์ว่าอยู่ยังไงกินยังไงที่พ่อไปเบิ่งคือดาราดิครับ
อยู่
นะเอามางวดนี้ถ้าเขาอาจารย์ต้องเปิดบ้านในเบื้องบ้านนี่ว่าอยู่กินแบบใดคือดาราเลยครับผม
คัน บ่พลิกล็อก
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่หนีจากเลขสองคู่นี้
แม่นครับแม่น
ถ้าบ่พลิกล็อกครับ
อ๋อถ้าไม่พลิกล็อกนะคะคุณผู้ชมค่ะอาจารย์บอกว่า
80
เด็ดเด็ดฟันธง
80 30 81 31นี่ล่ะบ่หนี
อืม
สี่ตัวนี้
ครับ
ฟันธงนะคะ อาจารย์มั่นใจมากนะคะ คุณผู้ชมค่ะงวดนี้นะคะ ตัดมาให้เหลือแค่นิดเดียวนะคะ คุณผู้ชมใครที่บอกว่าอุ้ยทำไมหวยแม่หมูเยอะแยะมากมายก่ายกองจะซื้อยังไงขายไร่ขายนามาซื้อหรือยังไง
เน้นสี่ตัวครับผม
ไม่ขนาดนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้ามันบ่ถอกบ่เทเรานี่อยู่นี่เลยอยู่สี่ตัว
ครับนี่ของอาจารย์เน้นสี่ตัวนี้ครับผม
อืม
ครับ
สองตัวเป็นสี่ตัวนี่ล่ะ
ค่ะ ตามนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะจัดให้แล้ว
ครับผม เอาไปลองฝันเบิงเสียงเบิง
แนวทางนะคะ เน้นเสี่ยงโชคกับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะไม่เน้นให้สนับสนุนให้ เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ครับผม การนี้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเดี๋ยวที่นี่ก็สิได้ ไปเฮ็ดธุระก็สิบอกลาพ่อเพิ่นอาจารย์เพิ่นเพิ่นอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงสุขภาพร่างกายนี่ให้มีเงินมีทองหลายๆเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่แล้วครับผมถ้าอยากให้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปโดนๆ คือ บอกง่ายๆเนาะ ให้จังได้ก็ได้ ให้สุขภาพแข็งแรงไปก่อนนะครับเนาะให้พ่อเพิ่นอยู่ดีมีแห้งครับผมแล้วผมก็จะขอลาอาจารย์ไปธุระแล้วก็สิ เอาหา แนวดีๆตัวดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกนะครับเนาะสำหรับแม่หมูตกครกครับผมติดตามชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้า อัน